มันจะไม่ใช่พรรคที่เป็นโนมินีของใครนะครับถ้าเราจะเป็นโนมินีของใครเราก็จะเป็นโนมินีของ ประชาชนที่อยากเห็นอนาคตใหม่เราจะเป็นโนมินีของประชาชนที่ถูกกดขี่เราจะเป็นโนมินีของคนที่ถูก ลิดรอนเสรีภาพไป เวลาผมพูดถึงคนรุ่นใหม่เนี่ยความหมายของมันก็คือคนที่ไม่ยอมจำนนต่อสถานการณ์ปกติ คนที่ไม่ยอมจำนนกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นอีกต่อไปคนที่ยังเชื่อว่าการเปลี่ยนแปลง เป็นไปได้คนที่ยังเชื่อว่าพลังของตัวเองยังสามารถเปลี่ยนแปลงสังคมไปในทางที่ดีขึ้นได้ ผมไม่คิดว่าเราสามารถปล่อยให้สังคมไทยอยู่ภายใต้ความขัดแย้งนี้ได้นานกว่านี้อีกต่อไปแล้วถ้านับตั้งแต่รัฐประหารปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า จนถึงปัจจุบันก็คือเท่าไหร่ สิบสอง ปีแหละเพื่อที่จะปลดล็อกความขัดแย้งเพื่อเปิดประตูสู่อนาคต ใหม่ๆเปิดประตูบานใหม่ๆได้เราจำเป็นจะต้อง มี พรรคทางเลือกใหม่สำหรับอนาคตที่ดีกว่ามันคุ้มค่าที่จะเสี่ยง มันคุ้มค่าที่จะทำคุณยังเชื่ออยู่หรือเปล่าว่า พวกเราทุกคนในฐานะปัจเจกทุกคนในฐานะปัจเจกบุคคลมีพลังที่จะ เปลี่ยนแปลงสังคม ให้เป็นสังคมที่น่าอยู่มากกว่าวันนี้ได้ผมเชื่ออย่างนั้นผมเชื่อในพลังของมนุษย์